ทีนี้มาดูโครงสร้างโปรตีน นะครับโปรตีนก็คือ กรดอะมิโนต่อกันยาวๆกรดอะมิโนมันก็จะมีโครงสร้างมาตรฐานใช่ไหมครับและกรดอะมิโนยี่สิบตัว ยี่สิบชนิดมาต่อกันไม่ไม่ใช่ต่อกันยี่สิบตัวนะหมายถึงว่ายี่สิบชนิดเนี่ยมาได้ มันมาต่อกันอาจจะเกินอาจจะเป็นร้อยตัวเป็นพันตัวในยี่สิบชนิดนั้นนะครับมันก็จะมีสมมุติ เมไทโอนีนไลซีนซิสตีนต่อกัน วนกันยี่สิบตัวนี่แหละนะครับเป็นโครงสร้างที่เรียกว่าโปรตีนนะครับก็คือกรดอะมิโนต่อกันด้วยพันธะเปปไทด์ยาวๆนะครับทีนี้พอมันต่อกันเนี่ยมันทำให้เกิดโปรตีนมีรูปร่าง หลายระดับมีรูปร่างหลายแบบนะครับโดยรูปร่างหรือโครงสร้างของโปรตีนเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็นโครงสร้างแบบง่ายๆเขาเรียกว่า primary นะครับก็คือสมมติกระดาษของอาจารย์นี่ก็คือสายโพลีเปปไทด์ซึ่งประกอบไปด้วยกรดอะมิโนต่อกันตัวที่หนึ่งตัวที่สองยาวต่อกันถ้าเป็น primary เนี่ยมันจะเป็นเส้นตรงแบบนี้ โครงสร้างโปรตีนอันนี้คือโปรตีนกระดาษเนี่ยคือโปรตีน ก็คือเกิดจากกรดอะมิโนหลายๆตัวต่อกันเป็นเส้นตรงอย่างนี้ อันนี้เขาเรียกว่า primary นะครับ โครงสร้างโปรตีนถ้าเป็นแบบ secondary ก็หมายความว่า ไอ้เส้นใยโปรตีนโครงสร้างโปรตีนเนี่ยที่เกิดจากกรดอะมิโนต่อกันเนี่ยมันอาจจะพับ เกิดพันธะลงมันมันก็จะดึงไม่ไม่ให้มันเป็นเส้นตรงอาจจะเป็นเส้นงอๆอย่างเงี้ย เป็นเส้นงอๆขดไปมาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ก็เกิดจากพันธะกรดอะมิโนตัวที่หนึ่งกับตัวที่สี่มันมีแรงดึงกันมันก็เลยงอ งอวนกันไปอย่างเงี้ย นะครับ ตัวที่หนึ่งถึงสี่ทุกสี่ตัวก็จะมี เนื่องจากโครงสร้างของกรดอะมิโนมันมีหมู่ R หมู่ R มันอาจจะเกิดพันธะระหว่างกรดอะมิโนในสายมันก็เลยดึงทำให้สายของโปรตีนมันขด เป็นเกลียวอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อันนี้คือโครงสร้างที่เรียกว่า secondary นะครับ ทีนี้ถ้าเป็น tertiary นะครับไอโครงสร้างโปรตีนมันยาวมาก มันขดกันอย่างนี้แล้วมันพับ ม้วนกลับมาเป็นก้อน พับไปพับมาจนกลายเป็นก้อนแบบนี้ อย่างเนี้ยอันนี้คือ tertiary นะครับ กรดอะมิโนถ้าเรียงกันตรงๆแบบนี้ เขาเรียก primary พับไปพับมาแต่ยังเป็นยังเป็นเส้นยาวๆอยู่นะครับ เป็นเกลียวยาวๆไปอย่างนี้อันนี้ก็เป็น secondary แต่ถ้าพับจนม้วนจนเป็นก้อนแบบนี้ เขาเรียก tertiary นะครับ และโครงสร้างอันสุดท้ายก็เป็น quaternary quaternary หมายว่ามันมีสายโพลีเปปไทด์อีกสายหนึ่งอีกก้อนหนึ่ง ก้อนนี้ก็เป็นสายโพลีเปปไทด์ที่เป็น มีกรดอะมิโนต่อกันแล้วจับกันเป็นก้อนเป็นโครงสร้างเป็น tertiary เหมือนกัน ไอ้ tertiary กับ tertiary มาเจอกัน รวมกันเป็นก้อนโปรตีนมีสองสายมาต่อกันกลายเป็นก้อน มีก้อนนี้กับก้อนนี้สองก้อน ลักษณะเนี้ยโครงสร้างโปรตีนที่มีสายโพลีเปปไทด์พันกันเป็นก้อนสองก้อน หรือสามสี่ก้อนขึ้นไปสองก้อนขึ้นไปเนี่ยมารวมกันเป็นโครงสร้างโปรตีนที่เป็นแบบเนี้ย เขาเรียกว่า quaternary นะครับอันนี้คือโครงสร้างโปรตีนนะครับง่ายๆโอเคไหมครับ